คำว่าผู้ครองผ้ากาสายะได้แก่ผู้นุ่งผ้าย้อมน้ำฝาด ต่อไปครับ คำว่าผู้ครองผ้ากาสายะ อ๋อนี่ไง มาในองคุณข้อที่เจ็ดนะครับ มาในองคุณข้อที่เจ็ด องค์องคุณของภิกษุผู้ควรจะได้รับสมมุตินะครับ
อืม
ไม่เคยท่านบอกว่าเป็นผู้ไม่เคยล่วงครุธรรมกับสตรีผู้ครองผ้ากาสายะบวชอุทิศพระผู้มีพระภาคเจ้า อืม ได้แก่ผู้นุ่งผ้าย้อมน้ำฝาด ใครก็ได้นะครับที่ มันมีอย่างนี้มีภิกษุณีสิกขามานาสามเณร สามเณรี อันนี้ก็ เขาบวชในพระศาสนาอยู่แล้วท่านก็เลยบอกว่า ภิกษุที่จะมาสอนภิกษุณีเนี่ยไม่เคยล่วงละเมิดในในผู้พวกเหล่านี้เลย
ล่วงละเมิดหมายถึง
คือเสพเมถุนธรรมในในพวกนี้เลย
อ๋อแต่ต้องกายก็ไม่มี
คือ ใช่ใช่ใช่คือไม่พวกไม่เคยล่วงละเมิดในในในหญิงนักบวชในจำพวกเหล่านี้ที่เขาอุทิศพระศาสดาพวกเราเนี่ย นะ คำว่าครุธรรมมีความว่า ในเวลาเป็นคฤหัสถ์ ไม่เคย ต้องกายสังสคะกับภิกษุณีนะครับ คือในเวลาที่พระรูปนี้ ในเวลาที่ท่านเป็นคฤหัสถ์เนี่ยไม่เคย ไปถูกต้องกายกับภิกษุณีนะฮะ ภิกษุรูปที่เคยเป็นคฤหัสถ์มาก่อนเนี่ย ไม่เคยต้องกายสังสคะกับภิกษุณี มาก่อนเลยนะ นะครับส่วนผู้ผู้ต้องมาแล้วก็ไม่ไม่ควรสมมติท่านมาเป็นภิกษุผู้สั่งสอนนางภิกษุณีเพราะว่าอะไร นะครับ ในนี้ท่านท่านจะมีเหตุผลว่าทำไมถึงไม่เคยต้องกายเกี่ยวข้องกับผู้หญิงคนนี้ นะครับ ในเวลาเป็นคฤหัสถ์ไม่เคยต้องกายสังสักขะกับภิกษุณีหรือว่าไม่เคยต้องเมถุนธรรมในนางสิกขามานาหรือสามเณรีมาเลยนะครับ จึงอยู่มาตุคามเนี่ยระลึกถึงกรรมที่ภิกษุกระทำไว้ในก่อนย่อมไม่ทำความเคารพในธรรมเทศนาของภิกษุแม้ผู้ตั้งอยู่ในสังวร
อืม
นะถ้าคือถ้าเคยล่วงเกินกันมาก่อนในขณะที่เป็น สมมติว่าภิกษุรูปนี้เป็นคฤหัสถ์มาก่อนไปล่วงเกิน ไอ้ภิกษุณีก็ดีสิกขามานาสามเณรีก็ดีเนี่ย เวลามาเจอกันให้โอวาทเนี่ยเขาจะไม่ตั้งอยู่ในในธรรมของท่านเพราะว่าไปหวนระลึก กรรมที่ท่านเคยทำไว้ในการก่อน
เหตุผล
นะครับเหตุผลเนี่ยเขาจะไม่ ไม่ไม่ไม่ตั้งใจฟังธรรมโดยดีจะไประลึกถึง
อืม
เรื่องนั้นน่ะ นะครับ อีกอย่างหนึ่งนางจะยังความคิดให้เกิดขึ้นในอสัตธรรมนั่นเอง เห็นไหมอสัตธรรมนี่หมายความว่าคิดถึงเรื่องเสพเมถุนเลยนะครับ นะครับ คำว่ามีพรรษายี่สิบมีความว่าผู้มีพรรษายี่สิบโดยอุปสมบท หรือมีพรรษาเกินกว่ายี่สิบแต่อุปสมบทนั้น ภิกษุนั้นแม้จะคลุกคลีอยู่กับวัตถุที่เป็นข้าศึกกันมีรูปเห็นปานนั้นบ่อยๆก็จะไม่ผัน ไป ก็จะไม่ผันถึงความเสียศีลเหมือนภิกษุหนุ่มนะครับ ถึงแม้ว่าทำไมถึงเอาภิกษุยี่สิบพรรษาขึ้นไปเพราะว่า โดยมากเนี่ยท่านมั่นคงในพระศาสนา นะครับถึงแม้ว่าจะคุกคีกับวัตถุที่เป็นข้าศึก คุกคีอยู่กับโยมบ่อยๆนะแต่ท่านก็ ไม่ไม่ถึงความผุนผันเสียศีลไป
อืม
นะไม่เหมือนภิกษุหนุ่มนะภิกษุหนุ่มนี่ เก่งขนาดไหนทรงพระสูตรขนาดไหนอ่ะมีแต่ว่ามีพรรษา เวลาระยะเวลาบวชยังน้อยเกินไปอ่ะ สมมติว่าบวชมาพรรษาห้านี่ทรงจำได้ เก่งอะไรทุกอย่างหมดเลยเนี่ยแต่เห็นไหมพรรษาน้อยอ่ะ ความคิดความอ่านมันก็ยังน้อยด้วยนะ ประสบการณ์นะครับ ท่านก็เลยบอกเอาพรรษายี่สิบเพราะว่ามันจะไม่พ้นผันเหมือนภิกษุหนุ่ม
ที่ปักเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นบอกผมว่าปีหน้าเพิ่นสิสึก
ครับ
เพิ่นว่า
นะ
โอ้ว่าแต่ยังหนุ่มยังแน่นอยู่ซั่นเนาะ
ภิกษุนั้นพิจารณาดูวัยของตนแล้วย่อมเป็นผู้มีกำลังพอที่จะขจัดฉันทราคะในอันในฐานะอันไม่สมควรเสียนะครับคือท่านภิกษุพี่เลยพรรษายี่สิบ ยี่สิบหรือเลยยี่สิบไปแล้วก็จะ พิจารณาดูวัยของตน
อืม
ย่อมเป็นผู้มีกำลังพอที่จะขจัดฉันทราคะในฐานะอันไม่สมควรเสียครับ
อายุก็เยอะแล้วนะ
บวชมานานอายุเยอะแล้วก็จะมาตายน้ำตื้นอย่างนี้มันก็ไม่ควรนะครับประมาณนั้น เพราะเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า ภิกษุพรรษาได้ยี่สิบหรือเกินยี่สิบนะครับก็บรรดาองค์แปดเหล่านี้บัณฑิตพึงทราบว่าคำว่า เป็นผู้มีศีลเป็นต้นเป็นองค์ที่เป็นองค์ที่หนึ่ง คำว่าเป็นพหูสูตเป็นต้นเป็นองค์ที่สอง คำว่าก็ปาฏิโมกข์ทั้งสองแลของเธอเป็นต้นเป็นองค์ที่สาม คำว่าเป็นผู้มีวาจาสละสลวยมีถ้อยคำไพเราะเป็นองค์ที่สี่คำว่าเป็นที่รักเป็นที่ชอบใจ ของนางภิกษุณีโดยมากเป็นองค์ที่ห้า คำว่าเป็นผู้สามารถสั่งสอนนางพวกนางภิกษุณีเป็นองค์ที่หก คำว่าเป็นผู้ไม่เคยล่วงครุธรรมกับสตรีผู้ครองผ้ากาสายะ บวชอุทิศ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นี้แลเป็นต้นเป็นองค์ที่เจ็ดคำว่ามีพรรษายี่สิบเป็นต้นเป็นองค์ที่แปดนะครับ คำว่าด้วยยติจตุตกรรมวาจาคือสมมุติผู้เป็นภิกษุที่จะสอนภิกษุณีนะต้องใช้ ยติจตุตกรรมวาจานะครับคือถ้าในที่อื่นนี่มี เจอคำว่าสมมุติภิกษุเธอจึงสมมุติภิกษุผู้ อะไรผู้ที่จะอยู่ปราศจากจีวรได้ ผู้มีไม้เท้าได้อย่างเงี้ยนะครับ คือไม้เท้าเราเราก็มีได้แต่ว่าถ้ายาวเกินสองเมตรเนี่ยไม่ไม่ได้นะต้องสมมุตินะ
อืม
ถ้าต่ำกว่านั้นนะได้
ไม่
คำว่าด้วยครุธรรม ครับด้วยครุธรรมคือ ด้วยธรรมอันหนักจริงอยู่ธรรมเหล่านั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกว่าครุธรรม เพราะเป็นธรรมอันภิกษุณีทั้งหลายพึงกระทำความเคารพรับรองนะครับ ในคำว่าอุปสมบทในฝ่ายภิกษุณีฝ่ายเดียวมีนี้มีพึงทราบวินิจฉัยดังนี้ ภิกษุใดย่อมกล่าวสอนครุธรรมแก่ภิกษุณีผู้อุปสมบทในสำนักแห่งภิกษุณีทั้งหลายฝ่ายเดียวเป็นทุกกฎแก่ภิกษุนั้นคือไปสอนนางภิกษุณีที่ท่านบวชมาจากภิกษุณีฝ่ายเดียวนั่นนะครับ ที่บวชจากภิกษุณีฝ่ายเดียวก็มีนางสากิยานีห้าร้อยองค์นั่นเองนะครับมีแค่นั้นเองนะครับส่วนที่เหลือต่อมาก็เป็นบวชในสงฆ์สองฝ่าย แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งคือนางมหาประชาบดีโคตมีก็บวชด้วยครุธรรมนะครับไม่ได้บวชในภิกษุหนึ่งฝ่ายสองฝ่ายนะครับ
อาจารย์
เป็นทุกกฎนะถ้าภิกษุไปกล่าวสอนนางภิกษุณีที่บวชที่ท่านบวชฝ่ายเดียวนะครับคือตอนแรกที่ในพระศาสนา ภิกษุณีนางสากิยานีห้าร้อยรูปก็บวชในสำนักของภิกษุก่อนนะครับแล้วตอนนั้นท่านก็จะไป เริ่มที่จะ ไปไปบวชในสงฆ์สองฝ่ายเพราะว่าภิกษุณีมีแล้วก็สามารถไปบวชในฝ่ายภิกษุณีได้
อืม
ตอนแรกเนี่ยห้าร้อยรูปท่านนั้นนะ ก็ก็บวชในในฝ่ายภิกษุสงฆ์นะครับฝ่ายเดียว
อืม
ให้ภิกษุบวชให้ว่างั้นเถอะ
กลุ่มแรก
มันอย่างที่เขาสงสัยแบบสงสัยว่าครั้งแรกทำไมบวชกับภิกษุสงฆ์ได้
อืม
ต่อไปทำไมจะบวชกับภิกษุสงฆ์ฝ่ายเดียวไม่ได้
ถึงได้ห้ามเนาะ
เพราะในทรงห้ามแล้ว ครับ เอาแต่งั้นก็พระก็เหมือนกันสิ ทำไมไม่บวชด้วยสรณคมไม่บวชด้วยเอหิภิกขุ
มีบวชหลายแบบพระ
ก็ใช่ไงเพราะพระองค์ทรงยกเลิกแล้วในอนุญาตนั้นๆยกเลิกแล้วตอนนี้ให้เหลือแค่ยติจตุตกรรมวาจา ของภิกษุ ถ้าภิกษุณีก็ อัฏฐวาจิกานู่นนะครับ พระองค์ทรงบัญญัติไว้ก็คือทรงบัญญัติทรงบัญญัติไว้ไม่ใช่ว่าปรินิพพานแล้วยกเลิกคำบัญญัติของท่าน
อืม
ไม่ได้
ไม่คือคือมองเห็นว่าพระพุทธองค์ว่า คือไม่ไม่ได้อยู่แล้วอ่ะคือว่า กลัวมันจะ เสื่อมเสียไหม
ใครเสื่อมเสีย
ไม่คือภิกษุณีเนี่ยถ้าเกิด เกิดพระพระองค์ไปปรินิพพานแล้วอ่ะนะคือยังมีภิกษุณีอยู่เนี่ย
ถ้าท่านบวชในสงฆ์ฝ่ายเดียว
ศาสนาเราจะเสื่อมเสียหรืออะไรเงี้ย
อ๋อไม่
คงมองเห็นอย่างนั้นหรือว่ายังไง
ใช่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 มันมีในในส่วนหนึ่งคือภิกษุณีท่าน ที่ที่บัญญัติให้ให้ภิกษุณีเคร่งครัดเนี่ย หนึ่งละ ความประสงค์เพื่อ นางภิกษุณีเนี่ยต่อไปจะเป็นเป็นภัยในพระศาสนา
ใช่
จึงบัญญัติให้ให้รัดกุมมาก คล้ายๆว่า กำจัดตัดตอนไปในตัวเลย
อืม
นะครับ
เพราะว่าพระองค์ก็ไม่ได้อยู่ด้วย
ครับ เพราะจะแต่เห็นว่าเห็นว่าภิกษุณีจะ ทำความเสื่อมเสียมากกว่า
อืม
ให้เป็นเหตุให้พระศาสนาได้ได้ ได้ได้ เสื่อมเสียได้เร็วกว่าแล้วก็แล้วบัญญัติเคร่งครัดปิดประตูตายทุกอย่างเลย
อืม
วันนี้มันก็ขาดศูนย์เร็ว อย่างยิ่ง พระองค์ปรินิพพานไปแล้วในขณะที่ภิกษุณีก็ยังมีอยู่ที่นี่ ภิกษุณีหายศาสนาหายไอ้ภิกษุณีหายหมดเลยเหลือแต่ภิกษุ นี้ภิกษุณีก็ไม่สามารถบวชได้เพราะว่า ได้บัญญัติแล้วว่าบวชในสงฆ์สองฝ่ายจะมาบวชในปัจจุบันนี้จะมาบวชในสงฆ์ฝ่ายเดียวก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าภิกษุณีไม่มีแล้วนี่ก็เป็นการตัดตัดไปโดยปริยาย
อืม
นะครับตัดตอนไปโดยปริยาย
เสื่อมง่ายเนาะ
ครับก็เลยเสื่อมเร็วนะภิกษุณีสงฆ์ก็เลยเสื่อมเร็วนะการสูญเร็วนะครับ ต่อไปครับ คำว่ากวาดบริเวณฮะที่อาจารย์ถามว่าทำไมภิกษุต้องไปกวาด ให้ภิกษุณีนั่ง คำว่ากวาดบริเวณมีความว่าถ้าบริเวณไม่เตียนหรือแม้เตียนแล้วในเวลาเช้ากลับรกเพราะหญ้าและใบไม้เป็นต้น และเกิดมีทรายกระจุยกระจายเพราะถูกเท้าเหยียบย่ำ ภิกษุผู้ได้รับสมมุติพึงกวาดจึงอยู่ภิกษุณีทั้งหลายเหล่านั้นเห็นบริเวณนั้นไม่เตียนพึงเป็นผู้เหมือนไม่อยากฟัง ด้วยสำคัญว่าพระผู้เป็นเจ้าไม่ชวน ไม่ชักนำแม้พวกภิกษุหนุ่มผู้เป็นนิสิตของตนให้วัดปฏิบัติคือ ไม่ชวนภิกษุหนุ่มมามาปัดกวาดนะไม่ต้อนรับ โลกโลกอ่ะนะครับ
ที่จะแสดงธรรม
ดีแต่แสดงธรรมอย่างเดียว เพราะเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสคำว่ากวาดบริเวณนะครับ สักแต่ว่าไม่ต้องกวาดหรอกนั่งที่ไหนก็นั่งเถอะมันก็นั่งอยู่เนาะใช่ไหม ก็ภิกษุณีทั้งหลายเดินมาจากภายในบ้าน ย่อมกระหายน้ำและเหน็ดเหนื่อยภิกษุณีเหล่านั้น จึงหวังเฉพาะอยู่ซึ่งน้ำดื่มและการกระทำให้ มือเท้า และหน้าเย็นคือปะปะพรมร่างกายให้มันล้างมือล้างไม้เนี่ยนะครับล้างหน้า โดยน้ำนะครับ และเมื่อน้ำนั้นไม่มีภิกษุณีเหล่านั้นก็เกิดความไม่เคารพโดยในก่อนเหมือนกันนะครับ และเป็นผู้ไม่ประสงค์จะฟังธรรมก็ได้เพราะเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสคำว่า ตั้งน้ำฉันน้ำใช้ไว้ครับ คำว่าอาสนะ มีความว่าก็ภิกษุผู้ได้รับสมมุตินั้น พึงจัดตั้งที่นั่งมีชนิดต่างเล็กปูแผ่นกระดานเสื่ออ่อนและเสื่อลำแพนเป็นต้น โดยที่สุดแม้กิ่งไม้พอ จะหักได้จะหักได้ก็คือต้องให้ ให้ฆราวาสให้สามเณรมาหักนะครับคำว่าพอจะหักได้เนี่ย ไม่ใช่หักเองนะ ด้วยคิดอย่างนี้ว่านี้จักเป็นที่นั่งของภิกษุณีเหล่านั้น แล้วพึงปรารถนาบุรุษผู้รู้เดียงสาเป็นเพื่อน ครับ และพึงปรารถนาบุรุษผู้รู้เดียงสามานั่งเป็นเพื่อนนะครับ เพื่ออะไรเพื่อเปลื้องอาบัติในเพราะการแสดงธรรม นะครับ ในที่นี้เอา เอาบุรุษผู้รู้เดียงสานะครับมามามาป้องกันอาบัติ
ภิกษุได้ไหม
ภิกษุได้ไหมเหรอ ผมก็เคยยังคิดอยู่ครับว่าเอ้ย
ก็ชวนภิกษุทำไมจะไม่ได้
ภิกษุจะป้องอาบัติกันและกันได้ไหมอ่ะ
ก็เป็นบุรุษไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่บุรุษเป็นภิกษุ
เอาก็ท่านบอกว่าชวนเพื่อนภิกษุนี่ไง
ใช่ให้ไอ้ตรงตรงบาลีเนี่ยเป็นชวนภิกษุ ครับ
เณรได้ไหมเณร
ชวนพี่เพื่อนภิกษุดังนี้
ท่านท่านท่านว่าไว้ในในอีกสิกขาบทหนึ่งท่านบอกว่า ถ้าเป็นผู้หญิงแม้มากรูปเนี่ยที่เขามานั่งคือถ้าผู้หญิงชวนผู้หญิงมานั่งเป็นเพื่อนด้วยกันเนี่ย เพื่อจะกันอาบัติเนี่ย การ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 โทษแก่ผู้หญิงด้วยการโทษแก่ภิกษุเนี่ยมันมันป้องกันไม่ได้ไง เพราะว่าผู้หญิงเขาอาจจะ เอออห่อหมกไว้ด้วยกันน่ะถ้าเห็นอะไรไม่ดีไม่งามเขาก็จะ บางทีก็อาจจะรวมหัวใส่ร้ายใส่ไฟเราได้ นะครับ ก็เลยไม่ให้เอาผู้หญิงมามาป้องกันอาบัติ แล้วผู้หญิงก็ ชวนกันมาเองก็ก็ ก็ได้อยู่แต่ว่าพระมันจะไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นจึงจึงมีบุรุษผู้รู้เดียงสาอยู่ด้วย นะครับ ก็เห็นแค่ว่าเป็นบุรุษนะพระอาจารย์ แต่ว่าจะชวนพระเป็นเพื่อน บุรุษผู้รู้เดียงสาไม่ได้เอาภิกษุใช่ไหม
ก็บ่มีคำว่าภิกษุนะ
ก็ใช่ไงไม่เอาบุรุษเนี่ยนะครับ
อ้าวก็ก็บุรุษแล้วก็บท
ชวนเพื่อนภิกษุแต่ว่าในที่นี้ท่านว่าชวนมาทำไมก็เพื่อจะเปลื้องอาบัติ นะครับเพื่อจะเปลื้องอาบัติแต่ว่า ภิกษุมันมันมัน มันเป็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 นตัวกันอาบัติไม่ได้ไหมพระอาจารย์
อ๋อมีข้อ
ผมเข้าใจว่ามันเป็นต้องเป็นบุรุษเท่านั้นนะครับ
มีข้อแก้อยู่
คือเราเราจะ ภิกษุเนี่ยเราจะนี่ด้วยกันนะฮะอย่างภิกษุณีด้วยกันเองก็ดีผู้หญิงด้วยกันเองเขาจะเข้าข้างกันเอง
อืม
อย่าง ภิกษุเราก็จะเราจะเข้าข้างกันเองได้
อืม
นะมันไม่มีคนกลางอย่างนี้นะ คนกลางก็คือบุรุษผู้รู้เดียงสาซึ่งไม่ใช่พระไม่ใช่ภิกษุณี
พระด้วยกันก็ ไปด้วยกันอีกเนาะ สนับสนุนกันอีก
ครับ แต่ก็ถึงกันนั้นก็บุรุษผู้เรียงผู้รู้เดียงสาก็ถูกคอกับเราดีคุ้นเคยกับเราดีก็อาจจะ
อืม
พูดเข้าข้างเราก็ได้แต่ว่าในที่นี้ท่านก็หมายถึงเอาว่า เป็นบุรุษผู้รู้เดียงสานะครับในสิกขาบททุกสิกขาบทที่ ที่เกี่ยวข้องกับมาตุคามเนี่ยก็จะเป็นบุรุษผู้รู้เดียงสาหมดเลยนะครับ ไม่มีว่าชวนภิกษุ มานั่งเป็นเพื่อนกันอาบัติ ไม่มีว่าบุรุษผู้รู้เดียงสาไอ้ภิกษุผู้รู้เดียงสานะครับ
เอาก็ ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าคำพูดของพระพุทธเจ้าผิดใช่ไหม ที่ว่าพระเจ้าจึงตรัสว่าชวนเพื่อนภิกษุ แปลว่าคำนี้ก็ไม่เอาเลยอาจารย์
เอาได้แต่ว่ามันป้องกันอาบัติไม่ได้
เอาจะไม่ได้ทำไมถึงพูดได้ว่าให้ชวนเพื่อนมา
ชวนก็ชวนมา อืมก็ชวนมาได้นะ แต่ว่าถ้าจะมาป้องกันอาบัติ มาเป็นเพื่อนเฉยๆแต่ว่าถ้าจะป้องกันอาบัติไม่ได้ ถ้าจะป้องกันอาบัติก็จึงต้อง ต้องชวนบุรุษผู้รู้เดียงสาอยู่ คือถ้าถ้ามันมันจะมีการแสดงธรรมด้วยพระอาจารย์ มันจะมีการแสดงธรรม ก็ต้องการให้การให้โอวาทเนี่ย จะถือว่าเป็นการแสดงธรรมไหม ถ้าถือว่าเป็นการแสดงธรรมก็ ก็ต้องมีบุรุษผู้
ไม่
รู้เดียงสาอยู่ด้วย
อีกอย่างหนึ่งภิกษุรูปนี้ได้รับสมมุติไปแล้ว ได้รับสมมุติแล้วอ่ะ
ครับได้รับสมมติแล้วก็
ไม่แสดงธรรม
ถ้าจะแดงถ้าถ้าจะไอได้รับสมมติที่จะให้โอวาท อันนั้นก็ตัดตัดไปพูดเป็นบาลีได้แสดงธรรมอย่างนั้นนะได้แต่ว่าถ้าจะแสดงธรรมอย่างอื่นล่ะ อย่างเนี้ย เพราะว่านอกเหนือจาก การให้โอวาทเนี่ยจะแสดงธรรมอย่างอื่น ไม่ได้ใช่ไหม แต่ว่าถ้าจะมันต้องให้โอวาทก่อนแล้วก็แสดงธรรมอย่างอื่นไปบางทีแสดงคำว่าแสดงธรรมอย่างอื่นอาจจะยกบาลีขึ้นมา หกห้าคำอย่างเงี้ยเป็นคาถาอะไรคาถาอย่างเงี้ย นะก็ต้องมีบุรุษผู้รู้เดียงสาอยู่ด้วย นะ ถ้าเขาปรารถนา เราให้โอวาทจบแล้วเขาปรารถนาอยากจะฟังธรรมเพิ่มอีก
เอาข้อนี้ก่อนแต่ถ้าภิกษุไปกับมาตุคามนะ
ภิกษุไปกมาตุคามข้อที่
ถ้าถ้าถามว่าถ้าสมมติแบบนี้ผมก็เลยถามว่าถ้าตอนภิกษุณีเขาขับเออโทษทีผู้หญิงเขาขับรถอืม แต่ว่ามีพระนั่งไปข้างหลังสองคนทำไมได้หรือว่า อาจารย์เอาเณรไปเนี่ยไปฉีดวัคซีนอาจารย์ก็พาเณรไปได้ เกจิ แต่มันคือได้
ก็พากันเรียกว่า มันป้องกันอาบัติที่จะอยู่ ที่ลับตากับมาตุคามไม่ได้หรอกแต่ว่าป้องกันเพื่อเพื่ออีกเหตุผลหนึ่ง เพื่อจะไม่ชาวบ้านจะไม่ได้ เห็นว่าเออเรามาสองต่อสองนะป้องกัน
อืม
ชาวบ้านตำหนิติเตียนเฉยๆนี่ป้องป้องกันอย่างนี้แต่ว่าป้องกันอาบัติเพื่อจะในที่ลับไม่ไม่ไม่ได้ คนละนัยยะกัน อย่างพระอาจารย์ชวนผมไปนั่ง สมมติอ่ะ มีญาติโยมมาถวายทานมามาเยี่ยมอย่างเงี้ยพระอาจารย์ก็ชวนผมไปเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเพื่อป้องกันว่าสายตาคนอื่นเขาเห็นว่าเออมันพระนั่งกับผู้หญิงสองต่อสองมันไม่ควรนะ ไปเป็นเพื่อนเฉยๆแต่ว่า ถามว่าป้องกันอาบัติได้ไหมไม่ได้ ถ้าพระอาจารย์จะประสงค์ในมุ่งในที่ลับเนี่ยผมผมป้องกันอาบัติพระอาจารย์ไม่ได้
มันไม่ได้บอกถึงพันนั้นหมายถึงว่าเราก็ไปธรรมดานี่ไง ไป
ก็ไปได้ไปได้แต่ว่าที่จะ ทำให้เกิดอาบัติไหนน่ะมันก็จะมันป้องกันไม่ได้
อืม
อย่างพระอาจารย์ นั่งอยู่ในในห้องมิดชิดอ่ะแล้วก็นิมนต์ผมไปนั่งเป็นเพื่อนด้วย ผมก็ไปเพื่อนๆได้ แต่ว่าถ้าพระอาจารย์เกิด
ทำไมถึงไม่รู้เดียงสามาอย่างนี้ ก็รู้ใช่ไหม
ผมก็รู้เหมือนกันนะรู้เดียงสาแต่ว่าไม่ได้หมายเอาภิกษุไง เขาหมายเอาบุรุษผู้รู้เดียงสาครับ บุรุษผู้รู้เดียงสาตาดีตาบอดที่นั่งเฝ้าประตูไงข้อนั้นไง
เออ
นะครับ
เอาบุรุษก็บุรุษนะ ผมคิดว่าพระก็คือบุรุษเนี่ยความคิดของผมนี่นะ
ไม่ใช่อย่างนั้น
ยากกว่านั้นแท้
ถ้าบุรุษท่านก็จะเรียกว่าภิกษุถ้าภิกษุถ้าหมายเอาภิกษุท่านก็จะว่าภิกษุนะฮะ
ผมก็เลยว่าทำไมจะไปหาพระพระก็เป็นบุรุษจะไปหาเอิญโยมมาใส่อีก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ยากหลายอย่าง
แต่ว่าในบาลีที่บอกว่าชวนภิกษุไปด้วยก็คือภิกษุไปเป็นเพื่อนได้
อ่า
ครับ เผื่อพระท่านอาจเกิดความเก้อเขินแต่นั่งกับมาตุคามแต่พูดถึงว่าจะป้องกันป้องกันอาบัติในเพราะการแสดงธรรมนั้นได้ไหมไม่ได้
อืม
เพราะว่า
เพราะว่า ต้องเอาบุรุษผู้รู้เดียงสาไปด้วย ถึงจะป้องกันการแสดง
เอาเฉพาะบุรุษคนเลี้ยงสานะ
ไม่ไม่ใช่เพื่อป้องกันอาบัติว่างั้นเถอะ
ครับ ครับครับ ครับ
เรื่องของบุรุษ
เอายังไม่จบอีกนะนี่อีกโอ้อรรถกถาเรื่องนี้ยาวเหมือนกันนะครับ
เรื่องของบุรุษนะ
เรื่องนี้ยาวมากเลย นะโอ้ยาวยาวยาวนะครับ
โอ้ เต็มนาทั้งนั้นเลย
ครับครับ
นะ นะ
แล้วมันมีท่านจะเล่าวิธีมาภิกษุณีมารับโอวาทนะครับมันก็เลยยาวๆหน่อยนะครับ
ยากนะ
โอเคครับวันนี้หมดเวลาก่อนนะครับ อนุโมทนาครับ
เรื่องของบุรุษนะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิตวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ